ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ 24 สิงหาคม 2566 นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงยกย้ายย้ายที่อยู่อาศัย ย้ายงานนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หลาย ๆ คนกำลังคิดจะซื้อของเข้าบ้านนะคะ หรือจะทำบุญบ้านนะคะ ในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ เดินทางจะได้โชคได้ลาภนะคะ หลาย ๆ คนมีเกณฑ์ได้เดินทางไปหาคนที่คุณรัก ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ ของตัวคุณเอง ระวังสายตาคอบ่าไหล่กระดูกสันหลังนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ อึดอัดไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวนะคะหลายๆคนนะคะวันนี้นะคะ พยายามทำบุญนะคะ เติมน้ำมันตะเกียงนะคะทำบุญเติมน้ำมันตะเกียงหรือไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ให้โชคนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีแดง สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 271 นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ